น้องเป็นสาวคนกันยังบ่เคยมีแฟนได้อยู่ใจอีสานสานสาน
มึงจะไปไหนเนี่ย
ก็จะก็จะไปอีสานไง
ไปอีสานไปทำไม
เอ้าก็จะไปหาผัว
ว้าย
แล้วในกระเป๋ามีอะไรเนี่ย
พ่อหนิงซิปหายอ่ะ
ฮะ
ใครสั่งใครสอนให้มึงพูดอย่างนี้เนี่ย
ก็บอกว่าซิปกระเป๋าว่ามันหาย
อ๋อ ไม่ฟังหลานดีๆวันหลังฟังหลานดีๆสิป้า
แล้วกูจะรู้ไหมล่ะกับมึงพูดอยู่ดีๆมึงก็พูดขึ้นมาฮะ
ดูสิมันหายไหมเนี่ย
อะไรหายนะ
ก็ซิปมันซิปหายอ่ะ
มันไม่ได้หายนะมันหลบอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ ไม่ได้แหกตาดูนะ นี่
ว้ายหมามา
อีห่านี่กระดมตูดกระเทยแคะเดี๋ยวก่อน
ไอหมาควาย
ว้าย ไปขอนแก่นยังไป
ไปไปแล้ว
เพราะหมาดมตูด
เออ ฉันจะไปฟังผัว
ไปเลยนะ
ฉันจะไปฟ้องผัว
เหรอ
ไหนผัวมึงอะ
ไป
นู่นก็ดูสิฉันไปลังฉันยังไม่ไปเลย
อ่ะไป อ่ะอ่ะ
เออได้ฉันไม่ไปแล้ว
ไป อ่ะมึงไปหาผัวมึงอะไป
ไม่ไปแล้วฉันลาออกแล้ว
บ้า